สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อรรถวุฒิ ลิมแสงรัตน์หรือหมอเบนซ์นะครับ จากทศแพทย์ Anti-Aging ครับ ยาปลุกเซ็กส์ซื้อกินเองมีอันตรายถึงชีวิตหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นต้องมาดูก่อนนะครับว่ายาปลุกเซ็กที่เขาหมายถึงเนี่ยนะครับ ที่ขายอยู่ตามท้องตลาดหรืออินเทอร์เน็ตทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่จะหมายถึงยาที่มีส่วนช่วยในการขยายตัวของหลอดเลือดนะครับ โดยยากลุ่มนี้นะครับมีความปลอดภัยสูง แต่ควรจะได้รับการสั่งจ่ายโดยแพทย์เท่านั้น เพราะก่อนที่จะได้กินยากลุ่มนี้นะครับ แพทย์จะต้องประเมินนะครับว่าคนไข้มีโรคหรือภาวะอะไรที่เป็นข้อห้ามในการใช้ยาตัวนี้หรือไม่ หรือมีกินยาบางตัวที่มีปฏิกิริยาต่อยาตัวนี้หรือไม่ก่อนที่จะรับประทาน เพื่อจะได้ไม่ให้เกิดผลข้างเคียงที่อันตรายถึงชีวิตนะครับ แต่ในปัจจุบันยากลุ่มนี้ถูกขายอยู่ในช่องทางออนไลน์ คนไข้สามารถหาซื้อกินเองได้ง่าย หรือบางท่านนะครับได้มาจากเพื่อนนะครับ โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวมาก่อนว่ามีข้อห้ามในการใช้ยากลุ่มนี้ แล้วก็รับประทานยากลุ่มนี้เข้าไปจนทำให้เกิดผลข้างเคียงที่อันตราย กับอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือการแฝงมาของยากลุ่มนี้ อยู่ในรูปของอาหารเสริมหรือสมุนไพรต่างๆ ที่ขายอยู่ตามท้องตลาดนะครับ จะเห็นข่าวการจับกุมของทางอย.อยู่เรื่อยๆนะครับ ว่ามีการแอบผสมยากลุ่มนี้ลงไป เพื่อทำให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรกลุ่มนี้นะครับ แอบแฝงใส่ยาตัวนี้ลงไปโดยที่คนไข้ไม่รู้ตัว บางครั้งคนไข้นำไปกินร่วมกับยา ที่ช่วยในเรื่องของการขยายตัวของหลอดเลือดอีก จะทำให้ได้รับขนาดยาที่สูงเกินไปจนเกิดอันตรายได้ครับ หากคนไข้ท่านใดนะครับ มีปัญหาในเรื่องของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ผมแนะนำว่าควรเข้ารับการตรวจประเมิน แล้วก็ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องโดยแพทย์จะดีกว่าครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหานะครับ สามารถติดต่อมาทางช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ